This time on Split Second.
โอเค ขออนุญาตกราบสวัสดีค่ะ สิ่งทุกท่านนะฮะ อยู่ผมนิซ่าทีวีคนเดิมกัน หนึ่งพัน หนึ่งพัน เลยเหรอวะ <laughs> ก็วันนี้อยู่กันในเกม Split Second อี พี ที่สี่นะฮะ เอ่อ หนึ่งพัน เลยเหรอวะ เรามีแค่เจ็ดร้อยห้าสิบห้าเอง คิดก่อนนะ อันนี้ได้แปดร้อย แปดร้อยห้า เก้าร้อย เก้าร้อยห้า โห ห้าด่าน ต้องอันดับหนึ่งทุกด่าน เลสสอง อ่า อันนี้จับเวลา กลัวจับเวลาที่สุดแล้ว แล้วก็มีคัดออก และเหมือนเป็นด่านใหม่ด้วยเนาะ รอบนี้เราจะเอาคันนี้ไป จากรอบที่แล้วที่ได้มาแต่ไม่ได้ใช้ <laughs> ไปดูเลยดีกว่าเลย โอเค เป็นด่านที่แบบ อ่า โอ้โห เฮ้ยแต่หน้ารถแบบไปอยู่นะ เออ เหมือนใน teaser ที่เปิดเมื่อกี้เนี่ย น่าจะเป็นด่านใน teaser แน่เลย objective ใหม่อะไรใหม่ วาย และแน่นอนรถไม่เลี้ยวยาก <laughs> นี่กระบะนะลูก แต่ข้างหน้ามันก็นำไปเลยนำไปเลยนะพวกนี้ ยังไงยังไง คนไม่ดี โอ้ยกระบะเหมือนกันนี่ว่ากระบะคนละเจนมันเป็นสีส้มด้วย เออเหี้ยสัตว์เอ้ยกดผิด โกนะโก ประเด็นคือไม่รู้ด้วย สีแดงตรงไหน เออ ไอ้พวกเหี้ย เออ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมมันถล่มอะไรขนาดนี้วะ ถามจริง มึงกวนตีนกูใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เออ เออ อืม อืม อ่า What the fuck อ่า มีรอดว่ะ มีรอดว่ะเหี้ย กูว่าเกมบั๊ก กูว่าเกม กู กูกำลังพูดเลย เกมน่าจะบั๊กแหละเมื่อกี้ ให้ตายเหอะ แล้วแม่งบั๊กแบบอาปีมากทีเอ้ย แม่ง what the fuck ฟิวเจอร์ใหม่เป็นไงล่ะมึงเฮียฟิวเจอร์ใหม่แม่งแม่งพาบั๊กกันทั้งแก๊งเลยเฮียเอ้ยเสือกเสือกเสือกอี สัตว์เอ้ย บังอาจนะมึง ข้างหน้านี่ยังไงเนี่ย ชิบหายละ ขับไปเร็วๆๆๆโอ้โหแล้วแม่งเป็นกระบะกูไม่น่ากระบะมาเลย สวย นั่นแหละนั่นแหละที่ต้องการ เอ้ยเหี้ยโค้งมหาภัย แม่งเอ้ยจะมีเอากระบะมาแล้ว รถเมล์ เออสวยไอ้เหี้ยเหลือกระบะต่อกระบะว่ะ เอา มึงมึงมึงบึ้มแต่แต่บึ้มเอง รีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่าให้ตายเถอะ เอ้ยอุ้ยสี่สามเออรอดไป เหี้ยเกมแม่งบางเหี้ยมาก เหี้ย ดูสิว่า มันจะบั๊กไหม โอ้เราดูแค่ตรงนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่า มันน่าจะบั๊กยาวอ่ะ เหมือนเหมือนว่าเฮ้ยมึงกดมึงรีบกดไปไหมรอบแรกอะไรประมาณเนี้ย ปากแดกเลยอ่ะมาจับเวลากับ จี ที อาร์ เอส เป็นรถอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน และคันนี้เราก็ไม่มีเหมือนเดิมท่าเรือนี่หว่า ไอสะพานนี้นี่หว่า มันคงไม่ถล่มหรอก <laughs> ถ้าถล่มตอนเริ่มเกมมันจะเหี้ยมากเลยนะ ใช่ไหมฮอ แม่งให้ทิ้งระเบิดก่อนเลย ไป ด่านนี้เราพอเล่นแบบเรารู้ทิศทางอยู่ว่าพอชิบหายมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเออเราควรผ่อนคันเร่งเว้ยเวลาเจอฮอ ส่วนไอ้เหี้ยนั่นก็ เสียครั้งนี้หน่อย โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกู ตบแบบอีกเหี้ย <laughs> กูลืมเลยเอ้ยเดี๋ยว <laughs> มึงจะยิงสองอันอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย ต้องต้องต้องบอกคันเร่งเว้ยถึงรถจะไม่เซ เพิ่งเพิ่งไปค้นกระดิกมาใหม่ เมื่อตะกี้นี้แหละ <laughs> เพื่อเออเออเออ อย่าเอออืมได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ต้องอยู่ที่นอกได้อยู่ ทางลัดมันจะไม่เปิดเว้ย หรือเปล่าวะ ไม่เปิดปกติมาเปิดก็เฮียแล้ว รถเมล์เออ เฉียดเฉียดเฉียดเจอแบบนี้กูไม่โอมกันนะเว้ย ตายละ ไม่ทันว่ะ ได้ที่สอง แม่งเอ้ยหายไปสิบพอยต์เลยสัตว์ <laughs> สัตว์ อย่างนั้นก็รู้เทคนิคเออพอสมควร ในรอบต่อไปก็จะเป็นโหมด race เราจะ race ด่านนี้ก่อนแล้วกันเนาะ และเราจะมีกระบะไปแล้วเอาคันนี้ไปดีวะ เฮ้ยกูมีกระบะไปแล้วไอ้เหี้ย เอาไปได้เข็ดเลย <laughs> ไม่อืดจะแบบกูต้องบึ้มพวกมึงก่อนใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยเออ มาด่าน โอ้โหเป็นด่านแรกๆนี่นี่หว่า อย่าตัด <laughs> อย่าตัดอย่าตัดหน้ากูอย่างนี้ดิกระบะ เฮ้ยด่านนี้นี่ บอกเลย เรารู้เรารู้องค์ประกอบหมดแล้วด่านเนี้ยหรือเปล่านะเฮ้ยเหี้ยโยเป็นเหี้ยเนี่ย <laughs> กระบะแม่งเบียดกำ สัตว์เอ้ย กำกำกูกูรู้เว้ยว่าว่าเวลาเวรกรรมทำแม่งตามทันที่แต่ไม่คิดว่าตามทันขนาดนี้ไงเบียดเขามาถึงสองวิชนเองเฉย ใช่ไหม ไม่วาย ไม่วาย แล้วโอ้โหโดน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  ไม่เหลือใครดอก สัตว์ เดี๋ยวกูจะมาบึ้มตึกโดนกูแน่โดนกูทำแบบตั้งแต่แน่ เอ้ยโอ้โหมึงชนกันอย่างนี้เลยเหรอ ให้ตาเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแสงแม่งแยงตาไม่แสงมันแยงตาผิดปกติวะ เฮ้ยปื้มแม่งไอ้หอยรอดเอ้ย บางอาจบางอาจยิ่งนักที่พวกมึงมันเล่นโก จริงๆแค่ไอ้กระบะส้มคันเดียวแหละเออ กูผ่อนคันเร่งหัน แม่งก็เอออยู่ดี โอ้ยกูสังเกตรถเมล์เหี้ยแม่งระเบิดตอนไหนวะโอ้โห เหมือนพวกมึงจะหยุดกูให้ได้อ่ะ พวกแกจะหยุดข้าไม่ได้หรอก เหมือนพวกมึงโอ้โห โหกูเชื่อเลยพวกมึงพยายามมากในการหยุดกูเนี่ย ตายอ่ะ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  ปล่อยแซงไม่ปล่อยแซงนะแซงนะแซงไม่แซงไม่แซงเออแซงไหมแซงไหมแค่แซงแค่ความชิบหายขึ้นเกิดขึ้นเองแค่นั้นเองเออ ยังยังยัง อ่าให้แซงให้เขาแซง ยังเอ้ยตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ไม่หนุกเว้ย เมื่อเหมือนตรงนี้แบบกระติกกระตองมากเลยอะเข้าจริงๆอะ ใช่ตรงสีแดงตรงนี้เกี้ยเออ รอบนี้ต้องเป็นตรงนี้ไป ตรงนี้ไม่ใช่สีแดงก็เหอะ ให้เป็นเด็กเฉยๆเฮ้ยไม่เป็นไรวะ จุดสีแดงมันมีกี่จุดวะ อยู่วะ ใครยิงแท็กซี่มานั่นอ่ะ อีส้มรอดอีส้มรอดอีส้มรอด โอ้โหมึงมัน กูส้มมันแดงเอ้ยไม่มันแดงกูส้มเอ้ย กูแดงมันส้มเออ ใครระเบิดรถเมล์วะ โอ้โหไอ้เหี้ยเลยนีลาน่าเลยให้ตาเถอะ สงสัยเหมือนกันว่าจุดสีแดงมันอยู่เหนือหมดวะ หรือมันไปอยู่จุดที่มันไม่น่าอยู่ก็แน่ก็ไม่รู้สายที่พี่ ใช่ไหมล่ะ ไออีเหลือง โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  กูจะทำเป็นเล่นไม่ได้นะเว้ย โอ้ โอ้ เออไม่ทิ้งระเบิดเว้ย เรารีบขับไปดีกว่า เราจะเล่น ท่าไม้ตายของเราละเออเยี่ยมึงจะเบียดกูอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย ใครระเบิดแถวนี้ อ๋อกดผิดกดผิด เออเออเออ สัตว์เอ้ย เออโอ้ยเหี้ยโอ้โหตกใส่กูตอนไหนอ่ะโอ้โหพวกมึงนี่ เหี้ยกันเหลือเกิน ไอ้เหี้ยนี่แน่เลยไอ้สัตว์ตัวต้นเหตุโดด ให้ไม่โดดด้วยเหี้ย เชียร์ละที่ห้า หยาบแล้ว เอ้ยเอ้ยดิฟโอ้โหโอ้ยแซงอย่างนี้เลยยายเคโคตรเฟี้ยว ว้ายเหี้ยอะไรวะ เว้ยเอ้ย อ้าว ที่เหลือไม่ทันเหรอ ที่สี่โอที่สี่ ขอเวลานอกแป๊บ เออ สักที จบสักที เหนื่อยกันแล้วเนี่ย ดีแล้วนะ จับเวลาสองอันเลยเหรอมึงแกล้งกูใช่ไหมเนี่ย น่าหนีเนาะ โอ้โหเป็น จี ที ห้าร้อยด้วย เจริญชีวิตกู สถานเดียวกูต้องให้ได้อันดับหนึ่ง นาทีสามสอง ให้ตาเถอะ เราต้องทำให้ได้เว้ย กูรู้กูว่าแล้ว เชียร์โค้งเนี้ยอันตราย ได้เหรอ ถังแดง ทำไมระเบิดเฉย ข้างหน้าหมุนแน่นอน รอด ถังไม่ระเบิดอีก ชอบทำให้กูผิดแผนด้วยพวกมึงเนี่ยอ๋อน่ะน่ะ แม่งเอ้ยพอระเบิดมันก็ หล่นมา แม่งไม่หล่นว่ะ เหี้ยอะไรของพวกมึงวะเนี่ย โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่แก โอ้บักแดงแน่นอน จังหวะนี้ จัดเลยไอ้เหี้ยบักแดก เอ่ม เอ่ม กูจะทำไงให้ผ่านเพื่อน ไอ้เหี้ยหนึ่งนาทีสามสอง กูจะทันให้มึงไหมเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะที่หนึ่งโอ้โหมีตรงนี้ด้วยเหรอวะ เราต้องทำให้ได้เร็วที่สุดเนื่องจากเมื่อกี้แม่งบั๊ก บั๊กแล้วมีอาจสามารถแก้ได้ด้วยเหี้ย หัวยาวแหละ ไอ้เหี้ยที่ห้า สัตว์เจอจุดบั๊กไอ้เหี้ยเอ้ยเจริญชีวิตกู ไอ้เหี้ยมึงโบนัสได้ถูกได้ถูกจุดมากอีชิบหาย ต่อไปเราหมดเลส เราพูดเลยใช้อันนี้ยาวๆ มาหมดเลส เลย ด่านนี้ด้วย มายังไงดี โอ้ เฮ้ยพวกมึงยังไงนะพวกมึงจะยังไง ขวาง ชน ชนไปดิต่อยไปดิ กูต้องอันดับหนึ่ง ตุ่ม เอ้ยเอ้ยอีดำ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เอ้ยใช้หันเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาล่อเฉย โหแต่แม่งแซงกันเลยเนี่ยน่าได้ เอาไปเลยเพื่อน ไม่โดนใครสักคน อี้เฉีย พอใช้ทางลัดไหม ไม่มีกูใช้นะโอ้ยเหี้ย กดไม่โดนแถมโดนปัดหลังอีกโอ้โหน่ารักมากพวกมึง เหี้ยเหี้ยเหลือเกินมึงนี้ เล่นกูไว้แสบนะ แท็กซี่มาไทยเออโดนให้หมดไอ้สัตว์แม่งโดนแค่ขาสองคัน แต่เอ๊ะ เอาอีเหี้ยโอ้โห อีดำอีสัตว์ ไม่เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ตรงนี้ไม่เล้าใจ ทำไมเยอะจังวะ เหมือนตรงนี้แหละไอ้ตรงจุดมันจะเยอะนะ แต่มันจะไม่เล้าใจเว้ย ถ้าจุดต่อไปนี้โอ้โหเหี้ย โอ้โหพี่ไอ้ดำนี่ว่ะ เอ๊ะเลยนะ เอากูสาเก็บไว้ใช้ทางนี้มีคนบึ้มซะ เออช่างเถอะ เอ้ยอ่ะ โหเรียบร้อยพวกมึง สุดโก ว้ายเหี้ยมึงสปอยอ่านหน้ากูอย่างนี้แล้ว เอาเดี๋ยววิกอะไรวะ เอ้ยมึงไม่ได้แดกกูหรอกกระบะเหี้ย แต่ข้างหน้ายังไงเปิดทางแม่ง ใครเปิดวะไม่รู้ ใครเปิดทางไม่รู้ โอ้โหเลยเนี่ย ให้ตาเถอะ อึชโอ้โห ถ้าจะขนาดนี้นะลูก แม่งเอ้ยระเบิดอีกโอ้โหสองละ โอ้ยระเบิดอีกอือหือกูแทบตลาดไม่ทันเลยสัตว์ ไหนพวกมึงอยู่ไหนวะโอ้ เดียวนะ พวกมึงพร้อมใจที่จะเล่นกูอย่างเดียวเลยสัตว์ ก็ไงที่กูอยู่ข้างหน้านี่หว่า อืมปล่อยปล่อยนี่รอเลยสัตว์ไอ้แดก ดิฟไปเออ จะไม่พลาดไปสามสอง โลจัมสามสองหนึ่งบิน อีรอบนี้ไม่ได้เด็กหรอกเออ กูบอกอยู่มันจะไม่ซ้ำสองเว้ย เออ ทำไมรอบแรกมันขึ้นบนได้ทำไมรอบสองขึ้นไม่ได้ไม่เข้าใจเอ้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มึงปุ๊บปุ๊บมึงนี่แซงกูกันใหญ่ ยังรอดวะ ไอ้เหี้ยนี่ดวงดีว่ะ เอ้ยใครใช้วะไม่ใช่กูแน่ๆ ไม่ใช่กูแน่ๆโอ้ยกระบะคันหลังแน่เลยเฮีย สัตว์ กูรอดไปยังดีไงมันที่เป็นกระบะที่มันช้าเออ นี่คือข้อดีนะซึ่งเรารอดไป แล้วก็ ดูทรงแล้วว่า วิได้รถใหม่วะ เก้าสามศูนย์เลยส้นตีนสักอย่างแม่งตูมันเหมือน มอนสตราโก้หรือกราโดก็ไม่รู้เออมันคล้ายมากเลย โอเคนั้นเราเหลือประมาณสี่สิบห้า point ในการไปไล่ล่าหาเดี๋ยวไปไล่ล่าหาแป๊บนึง มาโอ้ยเหี้ยด่านนี้ <laughs> รับประกันบั๊กแตกแน่นอนนะฮะมา เราจะมาเล่นคันนี้เลยแล้วกันเนาะ เห็นสแตมมันแบบเออใช้ได้อยู่ แต่บอกเลยว่าด่านนี้แม่งแม่งบั๊กไอ้เหี้ยไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะ ไปลุยเลย รอบที่แล้วเราก็ชนะที่หนึ่งเหมือนกัน รอบนี้ ประมาทไม่ได้ดีอ่ะ พอถ้าอีที่สองมาได้ที่หนึ่งแม่งคะแนนสามสิบเลยนะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันด่านใหม่นี่วะนี่มัน โซนใหม่นี่วะ ทวีปเหมือนพื้นที่เดิมแต่โซน ลักษณะด่านอะใหม่ แล้วก็บรรยากาศด้วยเนี่ย ยัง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 ไม่ได้ใช้ มีใครใช้ทางร้านไหมไม่มีเนาะ ยังไม่อยากรีบใช้เท่าไหร่ โอ้พวกมึงโอ้ รถโหรถแม่งโห รถแม่ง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  ไอเชี่ยรถแม่งคุมยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมันมันจะลื่นนิดๆน่ะ แต่มันแรงคันนี้มันค่อนข้างแรงอ่ะเออ แลกกับความพยศของมันเนี่ยอืม เอาเรื่องอยู่นะ เออ เออรถมันแบบ พยศยังไงไม่รู้อะ ระเบิดนี่แม่งเลยเออโอ้โหอะไรวะเนี่ย แค่นี้ ไอ้เหี้ยมึงไม่น่าไปจุดแดงไอ้สัตว์ <laughs> ยี่หมาย อันนี้ไปไหนวะ โอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงนี้หรือเปล่าวะที่แม่งบั๊ก โหใช่เลยสัตว์ ไอ้เหี้ย แล้วนี้ไปไหนเนี่ย เอ่ออย่าบอกว่าทางที่แบบ เฉีย ทางที่ปกติมันจะเป็นแบบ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 นี้แล้วใช่ไหม โดน โอ้โห เชี่ยอะไรวะนั่นอะ แต่แม่งรอดได้ว่ะ แสดงว่าเจ้าดวงถึงพอ อืมแม่งระเบิดอีกไอ้สัตว์ โอ้โหโอ้ โหโอ้โหเดี๋ยวนะ กูไม่รู้ระเบิดจะใหญ่ขนาดนี้ชิบหายเลย โอ้โหแม่งแม่งอัดล็อกทางใหม่เลยนี่หว่า กูไม่รู้ไอ้เหี้ยตอนแรกเห็นแบบ สีฟ้ามันคงไม่เวอร์วังไอ้เหี้ยแม่งเวอร์วังเวอร์วังกว่าสีแดงเมื่อกี้อีกไอ้เหี้ยพูดตรงๆ โอ้ โหยตรงนี้ดิ นี่มันเรือมหาเรือมหาภัยนี่หว่า เฮ้ยบ้าบอ ถอยสิพี่ โอ้ทางแดงชิบ โอ้กูก็โอ้บาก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 เออเออเอาเข้าไป เข้าใจหน่อยว่าอยู่ใน พี เอ พี ก็อย่างนี้แหละ บางจะเยอะแยะชิบหายรอบสองอะ Final Race ละ Final Race เออระเบิดทางนี้ทิ้งแม่งถอย อ่าสวย กูนำดิครับเอาไม่นำว่ะ โอ้ทำไมเหมือนเครื่องบินมันเยอะขึ้นวะ ไอ้ที่หนึ่งแม่งก็หลงไปทางนู้นนี่ที่เหลือแม่งอยู่ทางนี้หมดแล้ว เฮ้ยแม่งโผล่ทางนี้ว่ะโดน สัตว์เอ้ย คงไม่มีใช้หรอกนะ นำแล้วเว้ยนำแล้วเว้ย ให้ตายเถอะ แต่เราต้องดีชิ่งเหมือนกันไม่นับความชิบหายจะมาถึงตัวสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูพูดไม่ขาดคำ ไอ้เหี้ยนี้ใช่ไหม ไอ้พี่ไอ้พี่บึ้มคันนี้ใช่ไหม นี่มึงเจอกูอยู่มึงเจอกู มึงนี่ แต่ขออย่างหนึ่งอย่าอย่าปลดล็อกทางนี้เดี๋ยวค่อยปลดล็อกตอนที่นี่ดีกว่าเอาแม่งไม่ได้อีก สัตว์ มึงปลดล็อกเหี้ยตอนนี้สัตว์เอ้ยเหี้ยบางแตกเรียบร้อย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 ใครปลดวะ โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วยเหี้ยเออใครก็ได้ช่วยกูด้วย โอ้ยว่าเหี้ย โอ้จะเลยพรญาติโยม อ้าว สัตว์ อ้าว มันจะทำแบบนี้ตลอดเวลาไม่ได้นะเว้ย What the fuck อะไรวะเนี่ย อ้าวให้กูไปเถอะนะขอร้อง ที่สี่เลยเฮีย เฮียเฮสุที่สี่จะโอ้ระเบิดโหเดี๋ยวนะ โอ้กูว่าแหละไอ้เฮียให้กูไปดีๆเหอะ สัตว์เอ้ยกูอยู่ที่สี่กูพอแรงแล้วไอ้เฮียเอ้ย ตอนนี้อยู่ที่ห้าแล้วมึงก็ยังจะซ้ำเติมกู เออเปิดทางกลางกูพอดี เออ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 เดี๋ยวนะ ทำไมกดไปติดวะ เออหิวเกลียดแมปนี้ชิบหายเลยสัส เออเออ มึงอย่าโทรมา อย่าโทรมาตอนนี้ ตอนนี้กู กำลังอ่านคลิปอยู่ มักจะโทรมาถูกเวลาก็พวกมึงเนี่ยแหละ เอ้ยเอ้ยตรงนี้ไม่ได้กูไม่มีนี่นะมา อ่ะสวยมีคนวางแทนมา ลาก่อนแล้วกันอุ้ยมีอันดับอันดับ A อันดับสองด้วยที่คะแนนห่างกันสิบคะแนนเฮียดีนะมึงมีคนใช้แล้วแม่งโทรศัพท์สั่นยีไม่ต้องแปลกใจนะ เรียบร้อยเหี้ยอย่างเหวอเลยสัตว์เจออะไรกันไม่รู้แบบ ไอ้เหี้ยอดาบไปเสือกบักไอ้เหี้ยอะไรวะ โคตรเหี้ยเลย สรุปสี่สิบนะโอเค เฮ้ย สัตว์ unlock เอ้คันนี้นี่หว่า จี ที ห้าร้อยคันที่ว่า เราขับแล้วก็พังยับเยินแล้วก็บวกกับบักเด็ก อะไรวะเนี่ย เออช่างมันเถอะ โอ้มึงอย่าเอาดาบพวกนี้มาเลยว่าแหละ
You don't want to miss this train.
เอออันนี้ดาบใหม่ชัวร์ๆ
Only on the next chassis shaking episode of Split Second.
episode หน้า episode หน้าเกี่ยวกับรถไฟวะ โอ้โห ไอ้เหี้ย episode หน้าเกี่ยวกับรถไฟวะ ชิบหายแล้ว แล้วก็หมวกเครื่องบิน <laughs> ไอ้สัตว์หมวกเครื่องบินกลับมาอีกแล้วเหี้ยไอ้สัตว์ ไว้เอาไว้เอาไว้ part หน้านะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยกันนะฮะ สำหรับคลิปหน้า จะเป็นเช่นไรนะใน อี พี หน้า น่าจะเป็น อี พี ที่เอ่อห้าแล้วนะ อี พี ที่ห้าแล้วนะฮะเอาไว้เพียงเท่านี้นะเจอกันคลิปหน้าบายจ้า